สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกเช่นเคยเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะมาเรียนรู้ภาษาสามภาษาไปพร้อมๆกันเด้อค่ะก็สิมีภาษาอีสาน ภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษเด้อค่ะ รับชมไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ
อ้าวเริ่มจากคำแรกสวัสดีภาษาอีสาน
สำบายดี
สวัสดีภาษาอังกฤษ
Hello.
สวัสดีภาษาจีน
你好。
ต่อไปคำว่าลาก่อนภาษาอีสาน
ไปก่อนเด้อ
ลาก่อนภาษาอังกฤษ
Goodbye.
ลาก่อนภาษาจีน
再见。
ต่อไปคำว่าขอบคุณภาษาอีสาน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ
Thank you.
ภาษาจีน
谢谢。
ต่อไปคำว่าขอโทษภาษาอีสาน
ขอโทษ
ภาษาอังกฤษ
I'm sorry.
ภาษาจีน
打扰一下。
โอ้เก่งมาก อ้าวต่อไปคำว่าช่วยด้วย ภาษาอีสาน
ซอยข่อยแหน่
ภาษาอังกฤษ
Help me please.
ภาษาจีน
帮助。
ต่อไปคำว่าฉันรักเธอ ภาษาอีสาน
ข่อยฮักเจ้า
ภาษาอังกฤษ
I love you.
ภาษาจีน
我爱你。
โอ้คำต่อไปฉันคิดถึงเธอภาษาอีสาน
คิดฮอดเจ้าหลายหลาย
ภาษาอังกฤษ
I miss you.
ภาษาจีน
好想你。
โอ้เก่งมาก
มันเก่งเว้ย
อ้าวต่อไปเป็นคำอุทานอย่างภาษาไทยก็อุ้ยคุณพระช่วยเอาภาษาอีสานว่า
ข่อยตื่น
ภาษาอังกฤษ
Oh my god.
ภาษาจีน
哎呀。
ต่อไปเป็นคำศัพท์หมวดผลไม้มั่งคำว่าทุเรียนภาษาอีสาน
หมักทุเรียน
ภาษาอังกฤษ
Durian.
ภาษาจีน
榴莲。
ต่อไปคำว่าแตงโมภาษาอีสาน
หมักแตงโม
แตงโมภาษาอังกฤษ
Watermelon.
แตงโมภาษาจีน
西瓜。
โอเค
แน่
ต่อไปผลไม้ต่อไปฝรั่งภาษาอีสาน
หมักสีดา
ฝรั่งภาษาอังกฤษ
Guava.
ฝรั่งภาษาจีน
番石榴。
โอ้เยี่ยมมากเก่งเก่งเก่งผลไม้ต่อไปสับปะรดภาษาอีสาน
หมักนัด
สับปะรดภาษาอังกฤษ
Pineapple.
สับปะรดภาษาจีน
菠萝。
ผลไม้ชนิดต่อไปส้มภาษาอีสาน
หมักส้มเกี้ยง
ภาษาอังกฤษ
Orange.
ส้มภาษาจีน
Juicy.
ต่อไปเป็นหมวดคำศัพท์ของสัตว์มั่งคำแรกวัวภาษาอีสาน
งัว
วัวภาษาอังกฤษ
Cow.
วัวภาษาจีน
奶牛。
อ้าวสัตว์ชนิดต่อไปค้างคาวภาษาอีสาน
อีเกีย
ภาษาอังกฤษ
แบบ
ภาษาจีน
เบียนฟู่
โอเค สัตว์ชนิดต่อไปคำว่าตตตตตตกแก่ ตุ๊กแก่ตุ๊กแกภาษาอีสาน
กับแก่
ตุ๊กแกภาษาอังกฤษ
เจโก
ตุ๊กแกภาษาจีน
บีฮู้
สัตว์ชนิดต่อไป แย้ภาษาอีสาน
แง่
แย้ภาษาอังกฤษ
อีกัวน่า
แย้ภาษาจีน
เลียสิ
สัตว์ชนิดต่อไป จิ้งจกภาษาอีสาน
ขี้เกียจ
จิ้งจกภาษาอังกฤษ
ลิซ่า
จิ้งจกภาษาจีน
สี่
ซี่หยี่โอมาถึงคำสุดท้ายของคลิปนี้แล้วคำว่าคางคกภาษาอีสาน
คันคาก
คางคกภาษาอังกฤษ
ทอด
คางคกภาษาจีน
ฉานฉู
โอเคทุกคนเก่งมาก
ค่ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่ติดตามทั้งช่อง Salmon-zaa Channel นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย